คำนี้ขอมอบให้พวกคุณเมนูนี้จริงๆอ่ะกินมาสามวันติดแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเลยกว่าจะได้อุปกรณ์ครบไปทั้งหมดสิบสองเซเว่นจนเขาถามว่ามาตามรีวิวหรอใช่เราตามรีวิวจากข้าวเซเว่นนะคะหนึ่งอ่ะผักโขมจ้า
นี่แหละผักขมอบชีสนี่แหละที่ตัวหายากที่สุด
จริงๆอ่ะสูตรเนี้ยเราเพิ่งเห็นเขาเอามาใส่เป็นข้าวโพดอบเนย อันนี้หายากมาก เราชอบใส่กิมจิ เน้นแน่น อืม โคตรล้ำล้ำจนน้ำตาจะไหล
เอาพรุ่งนี้ไปแย่งซีนได้ไหม
เป็นไง ใครเป็นคนคิดเมนูนี้อ่ะชนกันนะคะตากล้อง อืม
อืม
อื ม อืม อืม
เออ เออ เออแต่มันก็ต้องไงจะปาก เออ
เมนูนี้ต้องจำค่ะต้องกินนะ